นกอะไรคะที่มาเกาะที่สายไฟ
นกเอี้ยงครับนกเอี้ยงสาลิกาครับผม
นกเอี้ยงสาลิกา
ครับผมตอนเช้าก็จะออกไปทำมาหากินกันหมดแล้วก็จะมาช่วงค่ำๆนะครับ
อ๋อ คุณพี่อยู่ดูแลเขตพื้นที่นี้มานานหรือยังคะ
ยี่สิบเก้าปีครับผม
เท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบเก้าปี
ยี่สิบเก้าปี
ครับผม
โอ้เจอนกเอี้ยงตลอดเลยไหมคะเนี่ย
ครับผมก็ มาก็มีแล้วครับ
เหรอคะ
ครับผม
มาก็มีแล้ว
ครับ
แล้วเขาส่งเสียงอย่างเงี้ยปริมาณเยอะขึ้นเรื่อยๆหรือว่าเยอะขนาดนี้ทุกครั้งไป
ก็ เยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วย
ครับผม
โอ้เย็นขึ้นมา
ก็ดีครับก็ ได้ยินเสียงนกร้องทุกวันนะครับ
<laughs> แล้วเอ่อชาวบ้านแถวนี้เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศแบบนี้
ก็ก็โอเคครับผม
เหรอโอเค
ครับตะวันรับฟ้าก็เริ่มมากันแล้วครับ
มีวันไหนไหมคะที่ไม่มีมา
ไม่มีครับมาทุกวันครับ
มาทุกวันเลย
ครับผม
อ๋อฝนตกหยุดไหมคะ
ไม่หยุดครับมาครับ
ไม่ มาเกาะด้วย
ครับผม
โอ้โห Amazing อีกแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ